สวัสดีครับร้านนิวแทรคเตอร์นะครับพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็พามาชมสินค้าอีกตามเคย ตัวนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ก็มาดู มาชมกันครับผม ตัวนี้สเปคเป็นปูเต็มนะครับผม กว้าง1.75 เมตรครับ ยาว 4 เมตร ลูกค้ามีล้ออยู่แล้วครับ ก็ เอามาให้เราทำการแก้ไขนิดนึงแล้วก็ติดตั้งได้ครับ ล้อลูกค้าเป็นรู้สึกว่าจะเป็นแม็ก อีซูซุนะครับ ขนาด 16 นิ้ว ขนาดยางก็ 215/70 ครับ ดีครับก็จะแบกน้ำหนักได้มากกว่า 4 ตันครับขอบ 16 นะฮะ ก็ เหมือนเดิมครับก็มี กันชน แถมให้ด้วย ติดตั้งฟรี นะครับแล้วก็มีชุดสายไฟฮะ ที่เอาไว้ต่อกับไฟท้าย แล้วก็มีไฟท้ายให้ด้วย เป็น LED นะครับผม ส่วนด้านล่างก็ เชื่อมเต็มทุกจุดครับ แน่นๆ สเปคของตัวเทรลเลอร์นี่ สามารถเพิ่มความกว้างความยาวได้นะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่3.50 เมตร แต่ไซส์ที่เราทำสเปคมาตรฐานคือ3.50 เมตรนะครับผม ระบบช่วงล่างก็เป็นโบกี้เหมือนเดิมครับ โยกได้ วิ่งนิ่มลากสบายครับ ตกหลุมตกเนินนี่ไม่งัดตูดรถนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เพลา ขนาด2 นิ้ว 2นะครับแข็งแรงแน่นอน ขาตั้งก็เป็นแบบ ปรับความสูงต่ำได้นะครับอันนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับผม ร้านเราอยู่ ตำบลวังใหม่ครับจังหวัดสระแก้ว 0899141204 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าอีกทีครับผมสวัสดีครับ